นี้นะครับเราจะมาพูดถึงตู้กาชาที่มีหุ่นเก่าเข้ามาให้เราได้กดกันนะครับผมแล้วก็มีหุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานด้วยนะ ตู้กาชานี้นะครับ ชื่อว่า ตู้ซูเปอร์สนับสนุนศึกสนามประลองนะครับ มัน แค่ชื่อมันก็ส่อแววไปในทางแกนอารีนาแล้วนะซึ่งไม่รู้ว่าแกนอารีนามันจะมาเร็วๆนี้หรือเปล่าอันนี้ผมแค่เดาเฉยๆนะครับ แต่ชื่อมันส่อแววจริงๆนะ โอเคเรามาดูรายละเอียด ในตู้กันดีกว่านะครับผม หน้าตู้เนี่ยเขาระบุเลยนะครับเมื่อเรากด100เพชร จะการันตีว่าจะมีหุ่นหน้าตู้ออกมาแน่ๆ1ตัวนะครับผม แล้วหุ่นหน้าตู้เนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่10ตัวนะ ก็ กดไล่ดูกันเลยนะครับผมเนี่ยมันมีตามเท่าที่เห็นนะครับ อันนี้หุ่นตัวเก่าก็มีนะอย่าง Full Saber นะครับผมDouble O Quanti Full Saber อันนี้ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะตัวนี้นะครับผมก็ยังเห็นอยู่ หนูซาร่าก็ใช้ได้ครับยอดนิยมกันอยู่ถ้าไม่ตายแรกใช้ประจำนะครับ ไอตัวที่เป็นตัวใหม่นะครับผมก็จะมี Gundam Deathscythe สายป้องกันนะไอตัวนี้นะครับแล้วก็มีนกทองนะครับผมนี่เลยนะ แล้วก็มีชินันจูย้อมนะครับชินันจูสีเทาย้อมนี่เอง แล้วก็มี พี่สมอนะครับผม แล้วไอตัวที่ขาดไม่ได้นะครับเอามาป้องกันสตันในช่วงต้นนะก็คือ Pale Rider นะครับ ก็อยู่ในตู้นี้ด้วยนะ เดี๋ยวหุ่นพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ไว้อยู่ที่ใต้คลิปนะครับถ้าใครสนใจหุ่นตัวไหนก็ เดี๋ยวลองไปดูกันเอาแล้วกันนะครับผม โอเคเรากลับมาที่หน้าตู้กันต่อนะสติกเกอร์หน้าตู้นะครับผมเขียนว่าเพิ่มโอกาสได้4ดาวอย่างสูงนะครับ ต่อมาพิมพ์เขียวคูณ2นะครับถ้าหากว่าเรากดแล้วเราได้หุ่นซ้ำจะได้พิมพ์เขียวคูณ2ทันทีนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นเหรียญรีพอยต์นะครับผมเหรียญรีพอยต์ในตู้นี้ก็จะคูณ2เช่นเดียวกันนะ แล้วก็สุดท้ายจำนวนขูดฉลากนะครับตู้นี้ก็มีการแถมจำนวนขูดฉลากให้ด้วยนะครับผม โอเคพูดหน้าตู้หมดแล้วนะครับไปดูรายละเอียดกาชากันดีกว่าเนาะ ว่าเปอร์เซ็นต์ในการออกจะเป็นยังไงนะครับ กลุ่มปกติเพชร10 เม็ดนะครับผม ก็ขอบอกไว้ก่อนนะตู้นี้เนี่ยเขาสนับสนุนให้เรากด100เพชรนะครับแต่ว่า เราจะมาดูแง้มๆนะว่าเพชร10 เม็ดเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะ เพชร10 เม็ดนะครับผมก็จะมีตามนี้นะก็คือ อย่างที่เห็นนะ มันก็จะมี แบบนี้นะครับผมก็จะมีการสุ่ม4ดาวเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็คือ10ตัว โอเค10ตัวตามนี้นะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่สูงที่สุดก็คือ3ตัวนี้ ก็เป็นตัวที่เราเล็งอยู่นะครับเป็นตัวที่ใช้ได้ดีในปัจจุบันนะ ก็จะมีชินันจูสีเทาย้อมนะครับผม นกทองนะครับนกทองอันนี้ก็จะเป็นแนว buff EN โอเค อันนี้เรารู้ละต่อมาก็จะเป็น Gundam Deathscythe นะครับผมก็จะอยู่ใน 3% นะ3ตัวนี้นะครับ นอกนั้นก็คือจะเฉลี่ยไป 0.429% นะครับผม ก็ถือว่าถ้า4ดาวออกมามันตรงปกไหมมันก็ตรงปกในระดับหนึ่งนะสำหรับเพชร10เม็ดนะครับผม ต่อมาเนี่ยกลุ่มแน่นอนนะครับกลุ่มแน่นอนก็คือมันได้แน่ๆนะครับผม ก็จะมีตามนี้ครับเนี่ยระบุแบบชัดเจนเลย ครับ4ดาวไม่มี3ดาวไม่มีอะไรผสมเลยนะครับแล้วก็ ค่าเฉลี่ยคือ 10% หมดเลยนะครับในหน้านี้นะ เพราะว่าตู้นี้เนี่ยเขาสนับสนุนให้กดเพชร100เม็ดนะครับผม เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกดเพชร10เม็ดก็ได้มั้งกด100ไปเลย ประมาณนี้นะครับ โอเคเรามาดูของแรกกันดีกว่านะว่ามีอะไรนะครับ ของแรกตั๋วกาชา ของตู้นี้มีอะไรบ้าง โอเคนะครับผมเข้ามาแล้ว อันแรกเลยก็คือ ตั๋วแรกนะครับ ไม่ใช่ตั๋วแรกดิตั๋วกาชาตั๋วเลือกหุ่น อันนี้เดี๋ยวทดไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะ ไปดูอีกทีหนึ่งว่ามันมีอะไรบ้างนะครับข้างใน ต่อมาก็จะเป็นดาวม่วงนะครับดาวม่วงหุ่นหน้าตู้นั่นเองนะซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่10ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคอันนี้ก็เดซไซต์กลับมาวนซ้ำอีกแล้ว อันนี้ก็ทราบกันนะครับ มันให้350เลยเหรอ ดาวม่วงหุ่นหน้าตู้แล้วมีอะไรอีก ใบรี skill ดาวม่วง4ดาวขึ้นไป แล้วก็3ดาวขึ้นไป แบบธรรมดานะครับ อันนี้ก็โผล่มาด้วยนะต่อมาก็จะเป็นใบปลดนักบินเสริมนะครับปลดช่องนักบินเสริมนั่นเองก็จะมีแต่เฉพาะหุ่นหน้าตู้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นนักบินเสริมนะครับ นักบินเสริม ของซีรีส์หุ่นหน้าตู้นะครับผมโอเค อันนี้มี BM ไหม อันนี้นักบินเสริมเก่าไม่มี BM นะครับ ก็จะมีนักบินเสริมใหม่บางตัวนะ มาถัดมานะครับ นักบินเสริมแล้วแล้วก็มีอะไรอีก ถัง EN จำเพาะหุ่นนะครับผม แล้วก็ถัง EN อเนกประสงค์ต่อมาก็จะเป็นเหรียญตาของนักบินเสริมนะครับเลเวล2แล้วก็เลเวล1โอเคไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดู ตั๋วเลือกหุ่นนะที่ เราได้ทดกันไว้เมื่อกี้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะในตั๋วนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนะเลื่อนลงไปเรื่อยๆโอเคเจอแล้วนะครับ รายการตั๋วเลือกกาชานะครับผมก็ เดี๋ยวขอไล่ดูแบบเร็วๆนะ ปึ๊บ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  โอเคปึ๊บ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  จากที่ผมดูนะครับชัดเจนเลยว่า ในตั๋วเลือกนะ มันเป็นหุ่นเกลือหุ่นสีดาวเกลือเท่านั้นนะครับไม่มีหุ่นสีดาวที่แบบเป็น limited เลยนะครับผม limited ที่มีท่าไม้ตายที่1อันเนี้ยไม่มี มันมีแต่หุ่นเกลือนะครับผม ก็ ถ้ามองนะว่า ตั๋วน่ะควรแลกเอามากดไหมผมบอกเลยถ้ามองแบบพื้นๆเลย มันมีแต่หุ่นเกลือเราไม่ควรมากด ไม่ควรจะเอาตั๋วนี้ออกมาเลยด้วยซ้ำนะครับจริงๆแล้วนะ แต่ถ้าหากว่าใครที่สนใจ หุ่นกาชาเกลือที่มันแบบ ทรงคุณค่าอยู่นะครับผมในตู้นี้มีให้ ในตู้นี้มีให้อ่ะก็ หุ่นเกลือที่ทรงคุณค่าใช่ไหม เท่าที่ผมเห็นตอนนี้ก็จะมีเซราวีนะครับเซราวีนะ เซราวี ที่มัน buff EN นะครับผมแล้วก็เครูดีมนะครับ ตอนนี้ ผมเห็นแค่2ตัวนี้แหละ นะครับ เพราะมันเป็นกาชาเกลือไง นอกนั้นก็ ไม่มีละ ต่อมาเรามาสรุปเลยนะครับผมว่าตู้กาชานี้เนี่ย คุ้มไหมที่จะกดนะครับผม มันก็คุ้มในจุดที่ เรากดเพชร100นะครับแล้วมันมีการการันตีว่ามันจะมีหุ่น1ใน10นะครับผมออกมา ให้เราได้แน่ๆ1ตัวนะครับผม ซึ่งในนี้มันมีแค่หน้าตู้มันมี10ตัวนะมันก็แล้วแต่ว่ามันจะสุ่มตัวไหนออกมานะครับถ้าหากว่ามันได้หุ่นที่แบบเราต้องการอ่ะหุ่นที่เราไม่มีก็โชคดีไปนะครับผม แต่ถ้าหากว่ามันเป็นหุ่นที่ เรามีอยู่แล้วนะครับก็ถือซะว่าเก็บเป็นแต้มไปแลกของอะไรกันก็ว่าไปนะครับผม ขอให้โชคดีทุกๆท่านเลยครับสวัสดีครับ